ทุกคืนที่ท้ายตลาดสดแห่งหนึ่ง ผู้คนที่เดินผ่านจะเห็นชายชราวัย70กว่า ร่างกายซูบผอม เนื้อตัวเต็มไปด้วยรอยบาดแผล บางแห่งตกสะเก็ด มีแมลงหวี่ตอม เสื้อผ้าเก่าขาดสกปรก บางแห่งขาดแต่ไร้การปะชุน มือที่หยาบกร้าน เล็บยาว แข็ง เกาลงบนเนื้อแห้งเป็นขุยจนเกิดรอยขาวเป็นทางยาว ใบหน้าแห้งต่อปิดเบี้ยว เมื่อแก่หาว ภายในปากมีฟันแทบจะนับซี่ได้ ศีรษะของแกมีเส้นผมขึ้นเพียงร้อมแรม ทว่าเต็มไปด้วยสีขาวโพลน บางเส้นร่วงหล่นลงไป กองอยู่บนหมอนที่เก่าและดำจนออกมันเพราะความสกปรก เสียงกรนดังเบาๆ สลับกับมือที่เกาเนื้อตัว เพราะถูกยุงกัด ตุ่มผื่นขึ้นเป็นปุ่มปม คนที่เห็นมีความรู้สึกต่างกันออกไป บางคนเวทนาสงสารในความขัดสน ไม่มีแม้แต่บ้านที่อยู่อาศัย อีกคนไม่กล้าเฉียดเข้าใกล้ รังเกียจในความสกปรก จนถึงขั้นกินอาหารไม่ลง ซึ่งความรู้สึกประการหลังลุงทมรู้ดี พยายามที่จะไม่เข้าใกล้ใคร เว้นเสียแต่หิว จะต้องเดินไปหาแม่ค้าในตลาด ขอทำงานเอาแรงเข้าสู้ เพื่อแลกกับอาหาร แค่พออยู่รอดไปเป็นมื้อมื้อหนึ่ง บางคนเมตตานอกจากให้อาหารก็ยังแถมเงิน เสื้อผ้า อุปกรณ์ในการดำรงชีพ และไม่บ่อยนักที่จะเจอคนใจดี เมื่อมีคนให้ลุงทมลุงทมก็จะยกมือไหว้ กล่าวสรรเสริญในความมีน้ำใจ ตามด้วยน้ำตาคลอ ด้วยความเศร้า หลายคนรับรู้เรื่องราวแต่หนหลังของชายชราผู้ยากไร้ เพราะแกจะเล่าให้แก่ผู้ที่สนใจอยากทราบความเป็นมาเป็นไป ทำไมถึงมานอนอยู่ท้ายตลาด ใช้ชีวิตที่โดดเดี่ยว ไร้ญาติขาดมิตร โดยไม่มีลูกหลานคอยดูแล เพราะความใจดำไม่มีน้ำใจ รังเกียจคนแก่ ทำให้ลุงต้องอยู่ในสภาพแบบนี้ จำไว้นะลูกหลานเอ๋ย อย่าทำตนเหมือนลุง ไม่อย่างนั้นจะเสียใจ เพราะกรรมที่ทำเอาไว้ มันไม่สามารถที่จะล้างออกได้ เหมือนคราบโคลน แทบไม่เชื่อหูเลยว่านี่คือคำสอนของชายผู้ยากไร้แต่น้อยคนนักที่จะรับฟังเพราะเห็นว่าเป็นเรื่องไร้สาระได้แต่หัวเราะเยาะแล้วเดินหนีไป แต่ก็มีคนคนหนึ่งยังนั่งอยู่ในท่าเดิมสายตาจับจ้องมองตลอดทั่วร่างกายด้วยความสนใจ พร้อมกับหยิบสมุดปากกาเพื่อมาจดข้อความสำคัญเอาไว้กันลืมรู้โดยสัญชาตญาณว่าผู้เฒ่ารายนี้มีอะไรบางอย่างน่าสนใจไม่น้อย เรื่องของลุงอาจจะไม่น่าสนใจก็ได้เพราะมันไม่สนุกมีแต่ความเลวที่กระทำต่อผู้อื่นสุดท้ายก็ต้องมีสภาพเหมือนคนที่เราเคยรังเกียจอย่างที่เขาบอกว่ากงกรรมกงเกวียนนั่นแหละ เรื่องของลุงเกิดขึ้นเมื่ออายุ20 กว่าๆเรื่องของลุงทมถูกเปิดเผยขึ้นด้วยเสียงที่สั่นๆเพราะความชราแกบอกว่าเป็นลูกชายคนสุดท้องของเศรษฐีที่นาแถบอยุธยาพ่อแม่มีที่เยอะนอกจากทำกินกันแล้วก็ยังแบ่งที่ให้คนอื่นเช่าด้วยวัวควายก็มีมาก คนงานมีแบบมาทำงานเช้ามาเย็นกลับและมานอนค้างที่บ้านโดยสร้างเพิงให้อยู่พวกลูกจ้างจะหุงหาอาหารกินกันเองมีทั้งคนหนุ่มสาวมีครอบครัวและคนแก่โดยจะแบ่งหน้าที่กันทำงานตามความเหมาะสม ลุงทมไม่ค่อยสนใจช่วยงานสักเท่าไหร่ทำแค่เพียงคุมคนงานโดยจะแกล้งให้ทำงานนานๆเกินเวลาบ้างหรือใช้งานหนักแต่จ่ายเงินน้อยไม่สนใจ ว่าใครจะได้รับความเดือดร้อนเหนื่อยยากลำบากสักแค่ไหน แกมีความสุขที่ได้ทำแบบนี้คนงานไม่ชอบพยายามเลี่ยงไม่กล้าเข้าใกล้เพราะกลัวถูกใช้ทำงาน เมื่อไม่มีคนงานเข้ามาลุงทมก็เป็นฝ่ายเข้าไปหาเองคนหนุ่มสาวมีเรี่ยวแรงพากันวิ่งหลบหนีจะมีแต่เพียงคนแก่หูตาฝ้าฟางส่วนใหญ่จะให้ทำหน้าที่ฝัดข้าวที่นวดเสร็จแล้วถือเป็นงานเบาแต่ลุงทมกลับให้ทำงานหนักๆบังคับคนแก่ไปไถนากลางแดดร้อนๆแกล้งไม่ให้พักบ้างคนเหนื่อยจนหมดแรงเป็นลมล้มคว่ำบางคนถูกใช้ให้ไปหาบน้ำจากคลองมาใส่ตุ่มเพื่อให้แกอาบแต่ไม่ยอมให้เงินหรือว่าให้นิดหน่อยไม่คุ้มกับแรงที่เสียไป ถ้าหากว่าใครทำงานได้ไม่ทันใจ จะด่าให้อับอาย ไล่ออกไปอยู่ที่อื่น คนแก่บางคนร้องไห้ เพราะความคับแค้นใจ แต่ไม่กล้าบอกพ่อแม่ของลุงทม เพราะแกขู่เอาไว้ ถ้าหากใครบอกพ่อแม่จะถูกลงโทษอย่างหนัก ด้วยเหตุนี้จึงไม่มีคนแก่เข้ามาทำงานที่บ้าน ลุงทมชอบใจ เพราะไม่ต้องแบกรับภาระ ถ้าหากว่ามีคนแก่เข้ามาของาน แกจะไล่ตะเพิดทันที วันหนึ่งขณะที่ลุงทมกำลังนอนเป่าขลุ่ยอย่างอารมณ์ดี ก็มีเสียงคนเรียกอยู่ใกล้ๆ เมื่อมองดูก็อารมณ์เสียทันที คนแก่อายุ70กว่า หลังงองุ้ม ถือไม้เท้า เดินเข้ามายกมือไหว้ ขอข้าวกิน ลุงทมบอกว่าไม่ให้ พร้อมกับไล่เสียงดัง ด่าว่าสาดเสียเทเสียคนแก่ นั่งยองๆยกมือไหว้ ไม่ยอมไป เมื่อลุงทมเห็นดังนั้น ก็ผลักเต็มแรง จนร่างของชายแก่ล้มลงไปนอนกับพื้น เท่านั้นยังไม่พอ แกคว้าไม้ได้ทำท่าจะตี ถ้าพ่อแม่ไม่เข้ามาห้ามเอาไว้ ลุงทมคงได้ทำร้ายคนแก่คนนั้น ทุกคนที่พากันเห็นก็ต่างตำหนิในความใจร้ายใจดำที่มีต่อคนแก่อดอยาก ไม่สนใจ ทำตัวแบบนี้เรื่อยมา กระทั่งพ่อแม่แบ่งที่นาให้ลุงทม ลุงทมไม่สนใจทำ เอาไปขาย ติดการพนัน และเสียท่าผู้หญิงที่เป็นหางเครื่องวงดนตรี หลอกจนเสียเงินเสียทอง ไรนาที่ขายจนหมดเกลี้ยง พี่น้องไม่ช่วยเหลือ เพราะถือว่าได้มรดกไปแล้ว ไม่รู้จักรักษาเอาไว้ เวลานั้นเริ่มแก่เฒ่าลงทุกที แกออกหางานทำ ค่ำไหนนอนนั่น เร่ร่อนไปเรื่อย เมื่อหิวก็ไปขอข้าวคนอื่นเขากิน แต่ไม่มีใครให้ แถมยังไล่และด่าเหมือนที่แกเคยทำกับคนแก่ แกบอกว่าที่เป็นแบบนี้ เพราะบาปที่เคยทำเอาไว้นั่นเอง ตอนนี้มันได้คืนสนองอย่างเต็มที่ และนี่ก็คือเรื่องราวของกฎแห่งกรรม การกระทำของชายชราผู้หนึ่ง ที่สะท้อนให้เห็นถึงความไร้ซึ่งความเมตตา ไม่คิดการแบ่งปัน หาความสุขใส่ตัวเพียงอย่างเดียว ไม่สนใจคนรอบข้าง แม้แต่ญาติของตัวเอง ในบั้นปลายชีวิต เขาจึงต้องอยู่คนเดียว พร้อมกับผลกรรมที่ได้ก่อไว้